มาทดสอบเซนส์แล้วมาอ่านพลังงานเฉพาะกันนิดนึงเนาะแม่หมอจะขออนุญาตเป็นตัวแทนหยิบไพ่สามใบ ให้คุณเดาก่อน หรือให้ทายว่าหน้าไพ่นั้นคือตัวเลขอะไร แล้วเดี๋ยวแม่หมอจะอ่านพลังงานตามหน้าไพ่นั้นนะคะ เป็นการแบบสนุกสนุกทดสอบเซนส์เล่นๆนะ โอเค ขออนุญาตเป็นตัวแทนจับไพ่ก่อนนะคะ โอเค มาแล้วสามใบ คุณยังไม่ต้องเลือกก็ได้ คุณลองทายก่อน แล้วคุณเลือกใบไหน แล้วคุณลองทายในใจก่อนว่ามันเป็นเลขอะไร หนึ่ง สอง สาม โอเค พร้อมนะ ไปดูเฉลยกัน ใบที่หนึ่งออกมาแล้วจ้า ใบที่หนึ่งใครทายเลขอะไรไหมคะ ไพ่ขึ้นอัศวินถือไม้เท้า อาจจะไม่ได้ขึ้นตัวเลข แต่ไพ่พูดถึงเรื่องของการเดินทาง อ่า สิ่งที่แม่หมอเห็นเนี่ย แม่หมอเห็น อ่ะ คุณอาจจะทายเลขหนึ่ง เลขหก เลขสี่ อืม หรือเลขเจ็ดก็ได้นะคะ ไม่ผิด อ่า จริงๆไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่เกี่ยวกับ การเดินทางไกล หรือการมีหน้าที่การงานที่เจริญรุ่งเรือง มี passion และแรงบันดาลใจ ไม่ว่าคุณคิดสิ่งใดอยู่ก็แล้วแต่เนี่ย มันจะถูกแบบขยับขยาย คุณจะมีความกระตือรือร้นกระฉับกระเฉงนะคะ ติดต่อประสานสัมพันธ์ประสานงานอะไรจะสำเร็จลุล่วงด้วยดี สุขภาพคุณจะดีขึ้น เสน่ห์คุณจะมามากๆ เพราะคุณจะมีไอเดีย คิดงาน คิดโปรเจกต์นะคะ สนุกอะ มันจะมีแต่ความสนุกมี passion ขึ้น คุณจะไม่เสียเวลามาดราม่าแต่อย่างใดนะคะ บางคนเนี่ยคาดหวังจะได้รถยานพาหนะ หรือคาดหวังจะได้เดินทางต่างประเทศ เหมือนจะไม่ได้ไปเที่ยวอะ ไปเรียนต่อ ไปทำงาน แม่หมอคิดว่าคุณจะสมหวัง สมความปรารถนา เห็นสีเหลืองไหม สีเหลืองเป็นสีนำโชค สีเขียวเป็นสีนำโชคนะคะ แล้วก็ รถยานพาหนะช่วงนี้เดินทางก็ต่อให้ไพ่จะออกมาดีก็ให้ระมัดระวังตัวเอง เพราะว่าคุณมีเกณฑ์ได้เดินทางไกล หรือว่า ตั้งเป้าทำอะไรสักอย่างเนี่ย มันอาจจะต้องใช้แรงพลัง ต้องดูแลสุขภาพ สนุกกับมันค่ะ มี inspiration กับมัน แล้วก็เรียนรู้มันไป คุณกำลังก้าวไปสู่เส้นทางที่ใช่ และความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองกำลังเข้ามาสู่คุณนะ อ่ะ ต่อมาเรามาดูใบที่สองค่ะ ใบที่สอง ใครทายเลขอะไรคะ บางคนอาจจะทายเลขสาม บางคนอาจจะทายเลขหนึ่ง อันนี้ไม่มีผิดมีถูกเพราะไพ่ไม่ได้ขึ้นเลข ไพ่ขึ้นเด็กถือถ้วย คนกองนี้เสน่ห์มาออร่าเต็มๆเลยนะคะ คุณอาจจะมีโชคมีลาภจากเด็ก พื้นที่ใกล้แหล่งน้ำ คุณกำลังจะเจอความสุขในตัวเองค่ะ สีเหลือง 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 สีเหลืองพูดถึงจักระที่สามเนาะ มันเหมือนการเห็นคุณค่าในตัวเอง การตระหนักรู้ถึงความน่ารักในตัวเองอะ เพราะฉะนั้นคนกองที่สองคุณกำลังมีข่าวดีหลายๆเรื่องค่ะ เช่นมีคนแอบชอบ มีคนรู้สึกดีปรารถนาดี ได้ ได้ของถูกใจ หรือบางทีเนี่ย คุณพยายามที่จะดิ้นรนหา วัตถุเข้าของเงินทองมากมายสุดท้ายคุณมาเจอความสุขเล็กๆในตัวเอง มันเป็นพลังงานที่ดีมากๆที่กำลังจะ up level ขึ้นนะคะ แล้วถ้าใครกำลังจะเริ่มทำกิจการงานอะไรที่เกี่ยวกับของสวยงาม การเยียวยาผู้คน ศิลปะ ดนตรีอะไรก็แล้วแต่ที่ทำมาด้วยความสุขอ่ะ คุณมีเกณฑ์สำเร็จ คุณมีเกณฑ์สมหวัง ถึงมันจะเป็นช่วงของการเริ่มต้นก็แล้วแต่ หรือถ้าใครวางแผนว่า ฉันอยากทำบุญ ฉันอยากมีความสุข ฉันอยากอยู่ตรงไหน ฉันก็สบายใจ พลังงานมันเอื้อมากๆเลย มันเหมือนกับคนเจอเป้าหมายในตัวเอง เจอความสุข เจอแบบขุมพลังดีๆในตัวเองอะค่ะ แล้วเหมือนบางคนไปขออธิษฐานจิตเกี่ยวกับความรัก ไพ่มันเหมือนกับความรักมันยังไม่เด่นมาก แต่ว่ามันไม่เหงา มันอาจจะมีคนเข้ามาหยอดๆคุณบ้าง หรือคุณอาจจะไปชื่นชมอะไรบางอย่าง หรือเจอของถูกใจถูกชะตาแล้วทำให้ตัวเองมีความโรแมนติกขึ้น มีความสุขขึ้น ออร่ามา เสน่ห์มา แววตาสีหน้าท่าทาง มันดูดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามานะคะ สำหรับคนกองที่สอง ใครที่เลือกกองที่สามนะคะ กองที่สามมีตัวเลขจ้ะ กองที่สามเป็น <coughs> เลขสี่ค่ะ สี่ไม้เท้า กองที่สามเป็น ส- ส่วนใหญ่เนี่ย กองนี้จะเกี่ยวกับงาน เอางานก่อนนะคะ คนกองนี้มีความโชคดีหลายเรื่องค่ะ สิ่งหนึ่งที่คนกองนี้เป็นคือคุณเชื่อมโยงกับพลังงานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ คุณอาจจะเจอเลขหนึ่ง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 สี่ หนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่ ซ้ำบ่อยๆ หลายๆคนอาจจะกำลังประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือเจอจุดมุ่งหมายที่จะทำงานให้สำเร็จนะคะ เอ่อ เรียนจบ ทำงาน สร้างบ้าน สร้างครอบครัว มั่นหมายแต่งงาน คุณเห็นอะไรปะ ไพ่ขึ้น congratulation ข่าวดีกำลังจะเข้ามาค่ะ ไม่โดดเดี่ยวด้วย ถ้าใครทำมี partner หุ้นส่วน ทำธุรกิจการค้าด้วยกัน แม่หมอรู้สึกว่าจะสำเร็จลุล่วง แล้วถ้าใครถามว่าแม่หมอ มันขึ้นมาสองคนเนี่ย มันมีนัยยะความรักเปล่าแน่นอน ใครที่คบกันแล้วมาเป็นคู่เนี่ย แม่หมอคิดว่าจะมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ไปถึงมั่นหมายแต่งงาน แต่ถ้าใครนะคะ ภายใน สิบเอ็ด เดือนนี้คุณเจอใครสักคนในชีวิต แล้วเคมีเข้ากันมากๆ แล้วมีไลฟ์สไตล์ชีวิตเหมือนกัน คนคนนี้จะอยู่กับคุณไปได้ยืดยาวมากๆค่ะ เผลอๆบางคนได้ union กับ twin อืม หรือเผลอๆบางคนแบบ มีความสุขในงานแล้วยังได้ทำงานร่วมกับคนที่เรารัก ทำงานอยู่ที่บ้านสำเร็จเฮงปัง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลให้โชคให้ลาภ คุณจะเจอสัญลักษณ์เซนส์ หรือจะเจอเลขซ้ำบ่อยๆ เพราะเขาจะมา guideline ว่าคุณอยู่ถูกที่ถูกทางถูกเวลา แล้วสิ่งที่คุณทำอยู่มันจะเจริญรุ่งเรืองยั่งยืนสืบต่อไป ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานชีวิต life purpose คู่ความสุข การเป็นตัวของตัวเองหรือ passion ในตัวคุณก็แล้วแต่